สุภาพบุรุษอ่านมังงะ
ก็กราบสวีดัสสวัสดีกันด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับสุภาพบุรุษอ่านมังงะนะครับก็ก่อนที่ท่านผู้ชมจะไปรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์และก็กดติดตามให้กับผมด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมจากคลิปต่อไปเนาะและก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามเพจสุภาพบุรุษอ่านมังงะกันด้วยนะครับ เอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับกับเรื่องราชันเซียนนักฆ่าแห่งนครนะครับและส่วนท่านผู้ชมท่านใดที่จะอ่านมังงะเรื่องนี้นะครับสามารถไปอ่านได้ที่เพจผู้แปลเลยนะครับกับเพจเคล็ดวิชาแปลมั่วนั่นเองลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลย เอาละเราไม่ต้องเสียเวลาพูดพร่ำทำเพลงกันดีกว่านะครับเราไปรับชมกันเลยกับตอนที่สิบสองนะครับไปกันเลย let's go เรื่องสำคัญก็คือคุณผู้หญิงให้เกียรติเต้นรำกับผมสักเพลงจะได้ไหมครับ เออ เหมือนกำลังตกอยู่ในห้วงภวังค์ความฝันที่กำลังเกิดขึ้นจริง เสี่ยวห้าวสำหรับนายแล้วฉันเป็นอะไร พี่สาวไงเหมือนคนในครอบครัว ครั้งนี้ฉันไม่ขอเป็นพี่แล้วได้ไหม
คนที่ฆ่าล้างตระกูลซาเย่ก็น่าจะเป็นจิงห้าวคนนี้นี่แหละ
เขาเหรอพ่อแน่ใจเหรอครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ วินาทีที่แล้วเพิ่งจะฆ่าคนไปอย่างโหดเหี้ยมวินาทีต่อมาไปเต้นรำกับหญิงสาวอย่างอ่อนโยนคนที่มีจิตใจแบบนี้ในเทียนหลานคงหาไม่ได้อีก
นี่ช่วยให้เกียรติ
ไม่ให้
นี่นี่อย่างน้อยก็อย่าปฏิเสธอย่างหนักแน่นแบบนั้นได้ไหมยะ
พี่มู่หานไปกันเถอะ
เออสวีจริงเหยาเธอทำได้ผู้ชายคนนี้เธอเอามาได้แน่ พี่ซิวหนูอยากจะเชิญพี่กับคุณแฟนไปร่วมงานวันเกิดของพ่อหนูนะคะ จิงห้าวไปไหม
ไปครับผมเองก็อยากจะเห็นว่าสกุลสวีจะเอาอะไรมาล่อผม ไปส่งคุณเจ้าซะ
ครับ
หยุดอย่าขยับยกมือขึ้นนี่คือปฏิบัติการของหน่วยลับหลงหญิงใครขยับตายสถานเดียว
แล้วภาพก็ได้ถูกตัดมาข้างนอก ล้อมที่นี่ไว้ ครับผมล้อมมาหมดแล้วครับเตรียมตัวปล้นไอสัตว์คนละเรื่องแล้ว ชวาประตูมีไม่เปิดเพราะมันจะไม่อลังการ จิงห้าวเจอกันอีกแล้วนะ
จบตอนโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ